ทุกคนรู้ไหม MC Singhadang Podcast ของเรายังมีอยู่นะ แล้วทุกคนอยากรู้ไหมว่าใน อี พี ต่อไปพวกเราจะทำอะไรกันต่อ ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมแม็ก ธนภูมิกรกมุตนักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง สาขาการเมืองการปกครองครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันบุ๋มบิ๋มกันวราขุนยัง นักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง สาขาการเมืองการปกครองค่ะ พวกเรา MC Singhadang Podcast gen ใหม่ค่ะ
พวกเราเอ็ม ซี Singhadang Podcast gen ใหม่ครับ คุณบุ๋มบิ๋มครับ ทราบไหมครับว่าซีซั่นสองของเรากำลังจะทำเรื่องราวอะไรมาให้คุณผู้ฟังเราได้ฟังกันครับ
ค่ะในซีซั่นสองของเรานะคะ ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ นั่นก็คือสังคมพหุวัฒนธรรม ที่จะนำเรื่องราวทั้งภายในประเทศและต่างประเทศมาให้ทุกคนรับฟังนั่นเองค่ะ แล้วคุณแม็กซ์ทราบไหมคะว่าในซีซั่นสองเนี่ยจะมีนักพูดคนไหนบ้าง
ในซีซั่นสองของเรานะครับ MC Singhadang Podcast จะมีนักพูด หก คนนะครับ โดยมีพี่โดนัท พี่พริ้ง พี่เจด พี่เฉียน รวมถึงแม็กและบุ๋มบิ๋มอีกครับ และสำหรับคำถามนะครับที่ว่าพวกเราสองคนเนี่ยกำลังจะเตรียมทำคอนเทนต์อะไรกันนะครับ ตัวแม็กเองนะครับก็จะทำเกี่ยวกับการเดินทางไปกับคณะนะครับ ซึ่งเป็นโครงการสิงห์แดงสัญจรครั้งที่ สิบสี่ เดินทางไปที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งนะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าแม็กได้รับประสบการณ์อะไรกลับมาบ้าง
ค่ะในส่วนของหมูหมิมนะคะ จะมาเล่าประสบการณ์การท่องเที่ยวที่มีวัฒนธรรมสอดแทรกอยู่ เมื่อพูดถึงทะเลแน่นอนค่ะ ทุกคนนึกถึงภาคใต้ มาฟังกันเยอะๆนะคะ และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Channel MC Singhadang Podcast ของพวกเราด้วยนะคะ
และที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Instagram MC Singhadang ของกลุ่มกิจกรรมพิธีกรคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อีกเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พวกเราทั้งสองคน แม็กและบุ๋มบิ๋มต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ